สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม ธรรมะเตือนสติคลิปนี้นะครับ เสนอตอน มนุษย์ปุถุชนภูมิ ก้าวพ้นจากนรก เดรัจฉาน เปรตวิสัยได้ยาก มีรอดแค่เศษดินปลายเล็บ เหตุเพราะอะไร พระพุทธเจ้าท่านเอานิ้วเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามสาวกว่า ดินในปลายเล็บกับดินในมหาปฐพี อันไหนมากกว่ากัน สาวกตอบว่า ดินในมหาปฐพีมีมากกว่า ดินในปลายเล็บนั้นแค่ส่วนเสี้ยว ซึ่งเทียบไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกกับสาวกว่า มนุษย์ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือไปเกิดเป็นเทวดานั้นมีน้อย เทียบเท่ากับเศษดินในปลายเล็บ แต่มนุษย์ที่ตายไปแล้ว ไปตกนรกกำเนิดเดรัจฉาน และเปรตวิสัยนั้น มีมากเท่าดินในมหาปฐพี หรือเท่าดินในโลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพวกเขาหรือสัตว์ทั้งหลายนั้นไม่รู้ในอริยสัจทั้งสี่ คือไม่เคยศึกษาในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงครับ และเมื่อมนุษย์ปุถุชนภูมิผู้ไม่ได้สดับ จึงไม่แปลกที่หลายๆคน จึงอยากมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมีบารมี พยายามแสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งดวง พึ่งทุกอย่าง ยกเว้นพึ่งธรรม หรือศึกษาธรรม ดังนั้นอัตตาตัวตนจึงมีเยอะ เพราะละสังโยชน์ละตัณหาไม่ได้ และเมื่อละไม่ได้ มนุษย์ปุถุชนผู้กระทำผิดในศีลห้า จึงต้องเจอวิบากกรรมเป็นเรื่องปกติ เพราะจะไม่เข้าใจ ไม่รู้เหตุเกิดของธรรมชาตินี้ ไม่รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างไร เหตุเกิดของทุกข์เกิดจากอะไร ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ทำอย่างไร และหนทางในการนำมาใช้ดับทุกข์นั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งในทางธรรมนั้นจะเรียกมนุษย์ที่เป็นปุถุชนว่า พวกบอดไร้จักขุ คือไร้ดวงตาเห็นธรรม คือพวกไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท ไม่รู้ธรรม อันเป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น หรือพวกธุลีในตามากจนมองไม่เห็นธรรม และเมื่อไม่รู้แบบนี้ วิบากกรรมหรือผลของการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่วก็ตาม ถ้าเป็นการกระทำดี วิบากกรรมดีก็ย่อมส่งผลดีต่อขันธ์ แต่ถ้ากระทำกรรมไม่ดี วิบากกรรมไม่ดี ก็ย่อมจะส่งผลเช่นเดียวกัน ซึ่งการส่งผลของวิบากกรรมนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า จะส่งผลอยู่3แบบ คือ 1. ส่งผลในปัจจุบัน 2. ส่งผลในเวลาถัดไป และ 3. ส่งผลในเวลาถัดไปอีก แต่ว่าในโลกนี้ไม่เฉพาะแค่เราที่ทำผิดศีลห้า แต่ก็ยังมีคนอีกมากมาย ที่ยังฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม หรือพูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ และดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือเขายังไม่เชื่อในเรื่องของกรรมนั่นเอง แต่บางคนในโลกนี้ เขาก็ยังทำกรรมดีอยู่เป็นประจำ คือละเว้นความชั่วทำแต่ความดี รักษาศีลศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะหวังว่าอย่างน้อยก็เป็นทางก้าวไปสู่อริยบุคคล คือก้าวพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉาน และเปรตวิสัย เข้าไปอยู่ในกลุ่มอริยบุคคล9จำพวก ถึงแม้จะยังมีกิเลสอยู่บ้าง แต่อริยบุคคลทั้ง9จำพวกนี้ก็พ้นแล้วจากอบาย ทุกติวินิบาตนรก พร้อมที่จะตรัสรู้ได้ในเบื้องหน้า นั่นก็คือ 1. อนาคามี ผู้จะปรินิพพาน อายุยังไม่ทันถึงกึ่ง 2. อนาคามี ผู้จะปรินิพพาน อายุพ้นกึ่งแล้วจนถึงที่สุด 3. อนาคามี ผู้จะปรินิพพานโดยไม่ต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง 4. อนาคามีผู้จะปรินิพพาน โดยต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง 5. อนาคามี ผู้มีกระแสในเบื้องบนไปถึงอกนิฏฐภพ 6. สกทาคามี ผู้จะมาสู่เทวโลกนี้อีกครั้งเดียว 7. โสดาบัน ผู้มีพืชหนเดียว คือจะเกิดในภพแห่งมนุษย์อีกหนเดียว 8. โสดาบันผู้ต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุลอีก2หรือ3ครั้ง และ9โสดาบัน ผู้ต้องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์อีก7ครั้งเป็นอย่างมาก แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี่คือ9อริยบุคคล ที่ยังมีกิเลสอยู่ แต่หลุดพ้นแล้วจากอบาย ทุกติวินิบาตนรก แต่ผู้ที่ยังกระทำผิดศีลห้าอยู่นั้น ก็จะได้รับผลแห่งวิบากกรรม ซึ่งก็มีทั้งแบบหนักและเบา เช่นผิดศีลข้อที่1คือปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ และถ้าทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ก็ย่อมจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัยได้ ส่วนวิบากกรรมอย่างเบา ก็จะเป็นผู้ที่มีอายุสั้น หรือการกระทำอทินนาทานลักทรัพย์ วิบากกรรมอย่างเบาก็จะเป็นเหตุให้เสื่อมทรัพย์ ส่วนกาเมสุมิจฉาจารประพฤติผิดในกาม ก็ย่อมจะก่อเวรด้วยศัตรู คือสร้างศัตรูให้ตัวเอง ส่วนมุสาวาทการพูดโกหก ก็จะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ปิสุนาวาจา พูดส่อเสียดหรือพูดยุยงให้คนแตกแยกกัน ก็จะทำให้แตกจากมิตรไม่มีใครอยากคบหา ส่วนผรุสวาจาพูดหยาบนั้น ก็จะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ สัมผัปปลาปะพูดเพ้อเจ้อ ก็จะทำให้คำพูดไม่มีใครเชื่อถือ และการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท วิบากกรรมอย่างเบาก็จะทำให้เป็นบ้าได้ครับ แต่ถ้าทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ศีลห้านั้นก็ย่อมจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าวิบากกรรมต่างๆ เช่นวิบากกรรมแห่งปาณาติบาต การฆ่าสัตว์นั้น อย่างเบาที่สุดก็คือความเป็นผู้มีอายุน้อย หรือมีอายุสั้น แต่รูปหรือกายในภพมนุษย์นี้ จริงๆแล้วก็จะมีอายุขัยไม่มาก เต็มที่ก็100 กว่าปี มันมีเวลาหมดอายุของมัน เช่นเพราะโรคชรา เพราะเจ็บป่วย หรืออวัยวะน้อยใหญ่ เสื่อมทำงานผิดปกติ จนทำให้ระบบการทำงานของร่างกายล้มเหลวเป็นต้น ซึ่งก็มีการเกิดคือชาติ มีความแก่คือชรา และมีความตายคือมรณะ แต่คนเรานั้นก็มีการตายที่รูปกายทั้งที่ยังไม่แก่ก็มีเช่นเดียวกัน คือผลทำให้เวลาบนโลกมนุษย์นั้นสั้นลง แทนที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติไปจนแก่จนเฒ่า แต่ก็มาดับลงกลางทาง ทั้งที่ร่างกายนั้นก็ยังสมบูรณ์อยู่ เปรียบเหมือนดังแสงตะเกียงที่น้ำมันยังมี ไส้ก็ยังดีอยู่ แต่ก็มีเหตุให้ดับลงไปนั่นเอง แบบนี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีอายุสั้น หรือจะเรียกภาษาบ้านๆก็คือ ตายก่อนวัยอันควร หรือบางคนก็อาจจะพูดว่าหมดบุญสิ้นกรรมแบบนี้เป็นต้น ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเพราะวิบากกรรมอย่างเบา จากที่เคยทำผิดศีลในข้อที่หนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งในภพมนุษย์นี้ หรือที่เรียกว่าชมพูทวีป อายุนั้นไม่แน่นอน เหมือนกับเทวดา เพราะว่ามนุษย์ชาวชมพูทวีปอย่างพวกเรานี้ยังอยู่ในช่วงที่ถอยลงไปเรื่อยๆ จนลงไปสู่อายุเหลือแค่10 ปี และศีลธรรมนี้ก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะสังเกตได้จากทุกวันนี้ อาการของแต่ละคนก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆ จนเรียกได้ว่ามีความแก่ไวขึ้น บางคนนั้นอายุแค่60ก็แก่แล้ว พอ90ก็เดินไม่ไหว หรือล่วงไป100 ปี ก็อาจจะไปไม่ถึง หรือแม้อาจจะมีบ้างแต่ก็น่าห่วง เพราะโรคที่มาพร้อมกับความแก่นั้นมีสารพัด ก็รอแต่ความตายอย่างเดียว แต่การตายด้วยโรคชรานั้น ก็ถือว่ายังดียังทำให้มีโอกาส เตรียมพร้อมสั่งเสียลูกหลานหมดห่วงบนโลกนี้ อย่างที่คนทั่วไปเรียกกันว่า นอนตายตาหลับนั่นเอง และเมื่อตายไปแล้ว กรรมก็จะจัดสรรไปตามระบบ เช่นไปเกิดในไข่ คือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบเกิดในไข่ หรือไปเกิดในท้อง ผู้ให้กำเนิดเดรัจฉานที่เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นต้น หรือไปเกิดในครรภ์ก้าวลงสู่ภพภูมิมนุษย์ สู่ท้องของมารดา หรือไปเกิดในของเน่าของโสโครก เช่นกำเนิดเดรัจฉานบางประเภท หรืออาจจะไปเกิดแบบโอปปาติกะ ไปเกิดเป็นเทวดา แต่ถ้าบาปหนักก็อาจจะเป็นโอปปาติกะ คือไปผุดเกิดในนรก หรือไปเป็นโอปปาติกะในพวกเปรตวิสัยก็เป็นได้ครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมพวกเปรตวิสัยถึงสูงกว่าภพของนรกสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสในหลายโอกาสต่อหลายบุคคล เช่นดูก่อนโลหิตจะ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เรากล่าวว่ามีคติเป็นสอง คือนรก หรือกำเนิดเดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอันตรายอันเกิดจากความเห็นผิดนั้น ถือว่าหนักมาก เหตุก็เพราะเขาไม่ได้สดับไม่เคยฟังคำสอนของพระพุทธองค์อย่างจริงจัง เขาจึงยังไม่เข้าใจว่าท่านสอนอะไรบ้าง ดังนั้นจึงยังคงเป็นสัตว์ หรือบุคคลผู้มีอวิชชา เป็นผู้หลงยึดติดอย่างสุดกำลัง แล้วการปรุงแต่งสังขารทั้งหลายของเขา ก็ย่อมจะเป็นไปในทางที่เห็นผิดมากกว่าการเห็นชอบ และเมื่อมีความเห็นผิดเป็นกฎประเพณีเป็นข้อวัด เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ตลอดเวลา คือเรียกว่าเดินผิดทางตลอดทั้งชีวิต ทำแต่อกุศลกรรมบท10 กายวาจาและใจไม่เคยสะอาดเลย มีแต่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ และมีความโลภประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียน มีความเห็นผิด แบบนี้หลังจากกายแตกทำลาย ก็ย่อมจะไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี นี่คือเหตุที่พระพุทธเจ้าท่านบอกให้เราจงรีบรู้ในอริยสัจสี่อย่างเร่งด่วน มิฉะนั้นก็จะเห็นผิดเป็นชอบ เพราะความไม่รู้นั่นเอง ซึ่งบางคนที่มีอวิชชามากๆ การก่ออกุศล การก่อบาป ก็ย่อมมากตามไปด้วย ยึดจิต ยึดกายว่าเป็นตน ยึดมั่นในธาตุทั้งหลาย สำคัญมั่นหมายยึดไปหมดทุกอย่าง ดังนั้นจะเห็นชัดแจ้งว่า มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดนี้ คือเหตุไปเกิดในสองคตินั้น ไม่นรกก็กำเนิดเดรัจฉานนั่นเองครับ และเพราะความเห็นผิดนี้เป็นวิบากกรรมอย่างหนักต่อปุถุชนทั้งหลาย การจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งนั้น จึงยากมากมีโอกาสน้อย แต่ถึงกระนั้นบางคนก็ยังใช้ชีวิตจมอยู่กับความไม่รู้ จมอยู่กับการทำผิดศีล ซึ่งเขาจะทำแบบนี้จนติดเป็นอนุสัย คือความเคยชินที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน ไม่ว่าจะเป็นกาม พยาบาท เบียดเบียน โลภ โกรธ หลง เขามีอวิชชาสุดกำลัง เคยเลวอย่างไรก็เลวอย่างนั้น จึงทำให้อวิชชา หรือความไม่รู้เจริญรุ่งเรืองอย่างสุดขีด และด้วยอวิชชา คือไม่รู้ในอริยสัจสี่ ความคิดความเชื่อของเขาก็ย่อมจะเป็นมิจฉาทิฏฐิไปโดยปริยาย ยากที่จะหลุดพ้นไปได้ เพราะหนทางเดียวที่จะหลุดพ้นไปได้นั้น ก็คือต้องได้สดับได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์ หรือรู้อริยสัจสี่ ปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งธรรมอันประเสริฐนี้ หรือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ ก็จะมีอยู่ในพระธรรมคำสอน และในพระสงฆ์สาวกของพระองค์ ดังที่ท่านตรัสว่าบุรุษสี่คู่นับเรียงได้8บุรุษ คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ หากเราได้ฟังคำสอนของท่านแล้ว เราก็อาจจะพอรู้ได้ อย่างเช่นธรรมที่ท่านแสดงให้เราฟัง ว่าอะไรคือกุศล อะไรคืออกุศล อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ หรืออะไรเป็นธรรมที่นำไปสู่ความเบื่อหน่าย เป็นธรรมที่นำให้ออกจากทุกข์ เป็นธรรมที่นำให้ละการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า หรือเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อนิพพาน เป็นธรรมที่ชี้ให้รู้ว่า อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดคือเหตุให้เกิดของทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทสายดับ คือความดับไม่เหลือของทุกข์ หรืออริยมรรคมีองค์แปด คือหนทางในการดับไม่เหลือแห่งทุกข์แบบนี้เป็นต้น ถ้าเราได้ยินได้ฟังแบบนี้ การจะก้าวพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้น ก็จะทำได้ไม่ยาก และก็สามารถที่จะก้าวสู่เศษดินในปลายเล็บได้ ก้าวพ้นปุถุชนภูมิ ก้าวสู่ภูมิของสัพบุรุษ หรืออาจจะหลุดพ้นในชาตินี้ ไม่ต้องเกิดอีกก็เป็นได้ครับ พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ รับชมคลิปนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่สมัครสมาชิกแบบรายเดือน ขอให้ได้รับผลบุญทุกๆคลิปที่ได้จัดทำ อนุโมทนาสาธุครับ